ที่ซานดิเอโกของสหรัฐได้เห็นแมวน้ำเล่นกระดานโต้คลื่นกับนักเล่นกระดานโต้คลื่นมืออาชีพนะคะ สร้างความประหลาดใจให้กับคนที่ได้เห็นค่ะ ภาพความน่ารักของแมวน้ำตัวน้อยว่ายขึ้นไปอยู่บนกระดานโต้คลื่น ระหว่างนักเล่นเซิร์ฟกำลังพาย จับคลื่นเพื่อที่จะ take off ในซานดิเอโกสหรัฐค่ะ ช่างภาพที่ติดตามแมวน้ำตัวนี้บอกว่าชาวบ้านตั้งชื่อแมวน้ำตัวนี้ว่าแซมมี่ ตามตัวละครในหนังสือสำหรับเด็ก และบอกว่าแมวน้ำไม่ได้เกาะแค่บนกระดานเท่านั้น แต่ยังเลียนแบบนักเล่นกระดานโต้คลื่นได้อย่างแข็งขันทีเดียวค่ะ นักเล่นเซิร์ฟหลายคนพยายามที่จะไม่แตะต้องตัวแซมมี่ บางคนได้สอบถามหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสัตว์น้ำ ซึ่งระบุว่าแม้จะมีพฤติกรรมที่ผิดปกติ แต่แซมมี่ก็ดูเหมือนจะเป็นแมวน้ำที่แข็งแรงและขี้เล่นไม่น้อยค่ะ